สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำการตั้งค่าเมนู Messenger กันค่ะ ขั้นแรกนะคะเข้าไปที่จัดการเพจระบบตอบกลับอัตโนมัติได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเลือกไปที่ร้านค้าที่เราต้องการจะตั้งค่าค่ะ พอมาในหน้านี้นะคะ เราก็จะเลือกไปที่เมนูตอบกลับอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เลือกไปที่ตั้งค่า Inbox ค่ะ ระบบนะคะก็จะพาเรามาในหน้าตั้งค่า Messenger ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลื่อนลงมาที่หัวข้อเมนู Messenger ค่ะ ตัวฟีเจอร์นี้นะคะจะมีความแตกต่างจากฟีเจอร์ปุ่มตอบกลับบน Messenger และ Instagram นะคะ ตรงที่ตัวฟีเจอร์นี้จะอยู่ในขีดสามขีดหรือแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ และฟีเจอร์นี้นะคะก็จะขึ้นอยู่ในแชทของเราตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เพิ่งทักมาใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นลูกค้าที่เคยคุยกับร้านเรามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นตัวฟีเจอร์นี้ค่ะ จะต่างกับอีกฟีเจอร์นะคะ ที่จะขึ้นก็ต่อเมื่อลูกค้าทักมาเป็นครั้งแรกนะคะ หรือว่าไม่ได้คุยกับร้านมานานแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวฟีเจอร์นี้นะคะก็จะมักใช้กับคำถามที่พบบ่อยนะคะ หรือว่าข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ที่เราต้องการที่จะแจ้งให้กับลูกค้าของเราทราบค่ะ ก็จะเป็นตัวช่วย support ลูกค้าของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มทำการตั้งค่าฟีเจอร์นี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ตรงซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะมีไว้ใส่ชื่อปุ่มนั่นเองค่ะ ส่วนตรงขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราต้องการที่จะให้ตอบกลับนะคะ หลังจากที่ลูกค้าได้กดปุ่มไปแล้วนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถที่จะเพิ่มปุ่มนะคะ สูงสุดได้ถึง สิบ ปุ่มเลยค่ะ แต่แนะนำนะคะว่าให้เพิ่ม สี่ถึงห้า ปุ่มจะกำลังดีค่ะ เรานะคะก็จะใส่ชื่อปุ่มนะคะ ไปตรงด้านซ้ายมือนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเลือกข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการที่จะแนบไปด้วยนะคะ ในทางด้านขวามือค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นข้อความและรูปภาพนะคะ ถ้าเราเลือกตัวนี้นะคะ เราก็จะสามารถเพิ่มข้อความนะคะ แล้วก็ส่งรูปภาพได้ค่ะ ในส่วนของรูปภาพนะคะ เราสามารถที่จะส่งไปสูงสุดนะคะ ได้ถึง สิบ รูปด้วยกันค่ะ แต่ว่าก็จะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของแต่ละคนด้วยค่ะ ต่อมานะคะชำระเงินบน Facebook ค่ะ นั่นก็คือ Facebook Pay นั่นเองค่ะ และถัดมานะคะชำระเงินบน Facebook ระบุจำนวน อันนี้ก็จะคล้ายกันกับตัวที่แล้วเลยค่ะ ต่างกันตรงที่ตัวนี้นะคะจะสามารถระบุจำนวนเงินได้ค่ะ ต่อมาค่ะลิงก์ค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะใส่ลิงก์อะไรก็ได้นะคะ เช่นเป็นลิงก์ร้านค้าของเรานะคะ ในช่องทางอื่นค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อมานะคะ รายการสินค้าค่ะ ระบบนะคะก็จะทำการดึงรายการสินค้านะคะ ที่เราเคยได้ลงไว้ในระบบ Kaojao นั่นเองค่ะ และต่อมานะคะ รายละเอียดสินค้าค่ะ ถ้าเราเลือกตัวนี้นะคะ ระบบก็จะทำการส่งเป็นสินค้าเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะส่งเป็นสินค้าเพียงชนิดเดียวค่ะ เหมาะกับการเป็นปุ่มสินค้าขายดี หรือว่าสินค้ามาใหม่ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อมูลการติดต่อค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลการติดต่อของเรานะคะ ที่เราเคยได้ลงไว้ในการตั้งค่าร้านค้าค่ะ ถัดมาค่ะวิธีชำระเงิน ตรงนี้นะคะ ระบบก็จะทำการดึงวิธีชำระเงินที่เราเคยได้ลงไว้ในการตั้งค่าร้านค้าเช่นกันค่ะ ต่อมาค่ะคำสั่งซื้อค่ะ ระบบนะคะก็จะแสดงคำสั่งซื้อล่าสุดนะคะของลูกค้าเราค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ซื้อของร้านเรานะคะ เยอะและอาจจะจำไม่ได้ว่าตัวเองสั่งอะไรไปบ้างก็สามารถกดดูตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะแบบสอบถามแบบทดสอบ ตัวนี้ก็จะมีประโยชน์มากๆเช่นกันค่ะสำหรับร้านค้าไหนนะคะ ที่ต้องการข้อมูลลูกค้าค่ะ เช่นเราทำแบบทดสอบความพึงพอใจของลูกค้า เพื่อที่เรานะคะจะได้เก็บข้อมูลตรงนี้นะคะ ไปพัฒนาร้านค้าของเราให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อความต้อนรับค่ะ อันนี้ก็จะตรงตัวเลยนะคะ ระบบก็จะทำการดึงข้อความต้อนรับนะคะ ที่เราเคยได้ตั้งค่าเอาไว้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ sale page ค่ะ ก็คือ sale page นะคะ ที่ทาง Kaojao จะแถมไปให้กับเพื่อนๆนะคะ ใช้งานกันฟรีๆค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเราก็จะทำการเปิดอัตโนมัติให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ เมื่อเรานะคะใส่ชื่อปุ่มและรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ มาที่หน้า Messenger กันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาดูตัวอย่างหน้าตาและการทำงานของฟีเจอร์นี้กันค่ะ ซึ่งตัวขีดสามขีดนะคะ หรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ก็จะอยู่ตรงด้านล่างขวามือนั่นเองค่ะ พอเรานะคะกดไปก็จะเห็นหัวข้อต่างๆนะคะ ขึ้นมาตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกดไปดูนะคะ เมื่อเรากดไปนะคะก็จะมีข้อความนะคะตอบกลับมานะคะ ตามที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ค่ะ บอกเลยว่าฟีเจอร์นี้นะคะ จะช่วยให้การดูแลลูกค้าของเรานะคะ ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ